เรือสินค้าขนาดใหญ่ พี่น้องเอ๋ยใหญ่ยาวมากๆเลย ไปจากไหนนี่มาจากอินโดนี่นะ อินโดเข้าปากน้ำ กรุงเทพ วิ่งเข็มเนี่ย ใหญ่มากๆเลย ยาว สามร้อยกว่าเมตรแล้วเนี่ย สามร้อยกว่าเมตรเรือใหญ่ ชื่ออะไรเรือ วิ่งเข็มนี้มันมาจากไหนในสิงคโปร์ไง สิงคโปร์ปากน้ำ สมุทรปราการ ยาวเฟื่อยเลยโอ้ ยาวมากๆ เขาวิ่งเป็นน็อต เขาไม่ได้วิ่งเป็นไม้เหมือนเรือประมงเขาวิ่งเป็นน็อต
ไอ้ลำนี้ ไอ้ลำนี้ไอ้ลำนี้ไม่ใหญ่ไอ้ลำนี้รุ่นธรรมดา รุ่นสองแสนตันนี่รุ่นธรรมดา ธรรมดาก็ธรรมดา รุ่นธรรมดารุ่นปกติรุ่น ไอ้ปกติทั่วไปรุ่นสองสองรุ่นสองแสนตัน รุ่นนี้รุ่นสองแสนตันสองแสนตันคอส รอบหมุนอยู่หัวเรือนี่มายกรอบ อะไรยังบอกเลยว่ามีเรือรอบสองสามลำอยู่มันหากินตรงนี้ บินจะโวยวายว่าเมื่อไหร่รู้ได้ยังไงแหมเอ้ย ไปถามลุงโย ถอนสมอใหม่แล้วเนี่ย โอ้ยเมื่อวาน เมื่อวานทิ้ง สมอ แบบไม่ได้ เล็งไม่ได้อะไรมันเสือกตรงดี วันนี้ว่าเออ ทิ้ง เผื่อไว้น้ำกลับ ทิ้งเข็มสามร้อยสามสิบ เวน ทางอยู่ตะวันตกแปดจุด
นี่น่าจะบรรทุก เลยนี่ไม่บรรทุกน้ำมันไหม เรือ
บ้านทิ้ง วิ่งออกจากสังไป โยนสมอนอนตกเย็นมาไป เย็นล้างเฉยเลย
ลมมันเปลี่ยนแล้วลมมันร้อยเก้าสิบแล้ว
เนี่ยต้อง ถอนทิ้งไหนเลยนี่ต้องถอนทิ้งเข็มสิบเข็มยี่สิบเลยนี่ เรือมันไม่ไปแล้วเนี่ย ทางนู้นนี่เดินหน้าเข้าหาซ้ำมันก็ไม่ไปแล้วมันถอยกลับ เรือมันดีดขึ้นแปดสิบเก้าสิบ ที่ว่าลองเดินหน้าเข้าหาซ้ำดูที่มันจะดีดกลับมาไหมดีดกลับมานี่ สี่สิบห้าสิบยี่สิบสามสิบแปดสิบเก้าสิบ
สามร้อยกว่าเมตร กว้างยี่สิบกว่าเมตร เรือลำนี้
แล้วก็ถอนสมอตะก่อน
ถ้าบรรทุกอาหารกินได้ทั้งประเทศนะโอ้โห
ผมจะไปนั่งหัวเรือสัก ครึ่งชั่วโมง
ไอ้พวกนี้ไม่พวกนี้เห็นมันเห็นชิ้นแล้วอยากจะเห็นไอ้พวกนู้นน่ะ อยากจะเห็นไอ้รุ่นไอ้รุ่นล้านตันนู่นน่ะ ไม่วิ่งมันไม่วิ่งทางนี้มันวิ่ง ผ่าน ไอ้สิงคโปร์ไปนู่นเลัยไปจีนเลยรุ่นัล้านตัน
คร บขอบคุณมากคร บ